สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ สิบเก้า เดือนแปด สองห้าหกห้า กับแอดจอยพารวยจ้า สำหรับผลสรุปหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ สิบแปด เดือนแปดจ้า รอบเช้าเนาะจ้า สอง หนึ่งรูด ผลรอบเช้าจ้าบน สี่ ห้า หก รูดไปเนาะจ้าบนรอบเช้า สองตัวล่าง รอบเช้าเนาะจ้าสองตัวล่างรอบเช้าออกสองหนึ่ง สองหนึ่งกับเข้ากันไปแบบเต็มเต็มตรงตรงๆเนาะจ้าโอ้โห เต็มเต็มตรงตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสองหนึ่งจ้าตัวเน้นเน้นจ้า เด่นหนึ่งรูดหนึ่งเข่าจ้า เด่นสองรูดสองเข่าจ้าสำหรับรอบเช้าเนาะจ้า ผลของรอบบ่ายจ้าแปดเจ็ดรูด ผลจ้าบนสองหนึ่งสี่ หนึ่งสี่นี่อยู่ในรอบเช้าเนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซีจ้าหนึ่งสี่นี่โอ้โหมาแบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเนาะจ้าจอยบอกพี่พี เอฟ ซี อยู่ว่าถ้าเกิดว่า สายรูดสายวิ่งรอบเช้ารอบบ่ายสามารถวิ่งรูดร่วมกันได้เนาะจ้าถ้าพี่พี เอฟ ซี นำไปรูดร่วมกันกับเขากันไปแบบเต็มๆเนาะจ้ารอบบ่าย หนึ่งสี่เนาะจ้า สำหรับ รอบรอบบ่ายสองตัวเราออกหกสามหกสามกับรูดไปเนาะจ้ารอบบ่ายนี่ถือว่ารูดไปเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามนิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้ารอบบ่ายมื้อนี้เนาะจ้ามื้อนี้กับเขารอบเช้าเนาะจ้าตรงๆเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสองหนึ่งจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามนิเคอิกับแอดจอยจ้า หุ้นนิเคอิวันที่สิบแปดนี่ก็ถือว่าได้เฮกันไปเลยเนาะจ้าสำหรับวันที่สิบแปดเนาะจ้าเขารอบเช้าเนาะจ้าสำหรับหุ้นนิเคอิวันที่สิบเก้าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าวันศุกร์วันสุดท้ายเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซี หลายๆ ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าถ้าเกิดว่าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้รอบเช้าจอยให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด หก เจ็ดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้า ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเท่านั้นเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบ ยาวๆจ้าเจ็ดห้า หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด สำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ารอบเช้ารอบบ่ายถ้ามักถ้าชอบก็วิ่งรูดร่วมกันได้เนาะจ้า รอบบ่ายห้าสี่รูดจ้า เด่นหารูดหามีหาหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ เด่นสี่รูดสี่มีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด หุ้นนิเคอิวันที่สิบแปดเนาะจ้ะเนาะจอยก็ลืมบอก พี พี เอฟ ซี วันที่สิบแปดนี่รอบบ่ายนี่คือแบบจับสามตัวบนได้เลยเนาะจ้ารอบบ่ายเนาะจ้าอยู่ในรอบเช้าเนาะจ้ารอบเช้านี่สองสองหนึ่งรูดเนาะจ้าผลของรอบบ่ายนี่มาสองหนึ่งสี่เนาะจ้าเด่นสองรูดสองกับเขาเด่นหนึ่งสี่รูดสี่กับเด่น ตัวเจาะเนาะจ้าหนึ่งสี่กับมากันแบบเต็มเต็มกันเลยทีเดียวเนาะจ้ารอบเช้าเนาะจ้าโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้าจอยกับบริจับสามตัวบนให้ พี พี เอฟ ซี เนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า หกแปด หกสี่ หกสอง ห้าสองห้าสาม ห้าศูนย์ สี่หก สี่ห้า สี่สองจ้า สำหรับหุ้นนิเคอิมื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วเนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า